สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมครกกันค่ะ เป็นขนมครกแบบที่มีตัวเดียวจบเลยค่ะ ไม่ต้องมีตัวขนมหน้าขนมให้ยุ่งยากเลย มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็มีแป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม กะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตร ข้าวสวย สี่ ช้อนโต๊ะ น้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร น้ำตาล หก ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา กุยช่าย หนึ่งกำ แล้วก็น้ำมันอีกนิดหน่อยค่ะ ปั่นข้าวกับน้ำเปล่าให้ละเอียดก่อนค่ะ แบ่งกะทิครึ่งหนึ่งกับน้ำตาลใส่ลงไปค่ะ ปั่นต่อ เปลี่ยนใส่ภาชนะที่ใหญ่หน่อยค่ะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมอื่นๆลงไป คนผสมให้เข้ากันค่ะ กุยช่ายหั่นเล็กๆใส่ลงไปค่ะ เปิดเตาให้ร้อนค่ะ แล้วทาด้วยน้ำมัน แล้วเอากระดาษครัวซับอีกทีค่ะ จะได้ไม่เยิ้มเกินเนาะ ตักแป้งใส่ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะต่อหนึ่งหลุม แล้วปิดฝาสักห้านาทีหรือจนกว่าจะสุกค่ะ ใช้ช้อนและไม้เสียบลูกชิ้นแกะๆออกมาค่ะ รอบต่อๆไปทุกครั้งก่อนใส่แป้งทาน้ำมันก่อนนะคะ ขนมครกของเราก็เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมเอ่ย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ